สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภ ธาตุดินทุกท่าน คลิปนี้ก็มาเปิดไพ่ทาโร่ทายดวงนะคะ ในเดือนธันวาคมนะคะ จะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตบ้างนะคะ ราศีพฤษภธาตุดินนะคะ ก็สัญลักษณ์ก็จะเป็น รูปโคนะคะ เออ บุคลิกที่โดดเด่นของชาวพฤษภก็คือเป็นคนที่ มั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็มีความมุ่งมั่นนะคะ เมื่อตั้งใจหรือว่าตัดสินใจที่จะ ทำอะไรแล้วก็สามารถที่จะทำได้อย่างดีนะคะ มีความต่อเนื่องไม่ไม่ล้มเลิกความคิดง่ายๆ เจออุปสรรคก็จะสู้ไปนะคะ ในเดือนธันวาคมนะคะ ธันวาคมนี้ชาวพฤษภนี่ก็ เอ่อจะมีเรื่องที่โดดเด่น น่าสนใจก็คือเกี่ยวกับเรื่อง การศึกษานะคะ ได้ไพ่ Hierophant นะคะสองใบ แล้วก็ไปอยู่ที่ใบที่เป็นสรุปด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ที่ตรงโชคลาภนะคะ ก็หมายถึงว่าท่านจะมีโชคนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง เกี่ยวกับการศึกษา การเลื่อนตำแหน่ง ย้ายที่ทำงาน หรือว่า คนที่กำลังหางานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้งานที่มีความมั่นคงอย่างสูงนะคะ อาจจะเป็นงานราชการหรือว่า รัฐวิสาหกิจหรือว่าองค์กรขนาดใหญ่นะคะ คนที่ตั้งใจจะ เรียนหนังสือนะคะ ก็มีโชคทางด้านการเรียนการศึกษาเหมือนกันนะคะ ไพ่ Hierophant นี่หรือว่าเป็นนักบวชนี่ก็ยังหมายถึงเกี่ยวกับศาสนาด้วยนะคะ เกี่ยวกับศาสนาแล้วก็ คน มีอำนาจ บางคนก็ชาวพุทธบางคนก็อาจจะได้มีการเลื่อนตำแหน่ง ให้สูงขึ้นนะคะ ซึ่งก็อาจจะมีอุปสรรคแต่ก็จะสามารถผ่านไปได้นะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะได้โชค ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรืออะไรเงี้ย หรือว่าได้ประมูลก็โดยทางที่ทางอ้อม หรือว่าทางมีคนช่วยทางใต้โต๊ะทางซิกแซก คือไม่ใช่ทางที่ว่าตรงไปตรงมาสักเท่าไหร่นะคะ ต้องอาศัยไหวพริบอะไรนะคะ เอ่อ นอกจากนั้นนะคะ โชคลาภที่ท่านเราจะพูดถึงโชคลาภก่อนนะคะ ที่ชาวพฤษภจะได้ก็อาจจะได้มาจาก สิ่งที่ถ้าพูดถึงว่าจะเป็นโชคลาภที่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคนะคะ ก็จะได้มาจาก การพวกพวกการพนันอะไรเนี่ยนะคะ เกิดจากการสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยก็จะเป็นทางด้านเป็นพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเช่น เอ่อ เป็น เป็นเทพเจ้านะคะ อาจจะเป็นเทพเจ้าที่ นับถือหรือว่าให้คุณกับตัวชาวพฤษภแต่ละท่านนะคะ บางคนก็ไปไหว้เอ่อพญานาค หรือว่าไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณ คือแต่ละคนเนี่ยก็จะมี ครูบาอาจารย์ที่จะคอยช่วยเหลือนี่ที่ไม่เหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะ ไหว้พระพุทธเจ้าอยู่แต่ว่าอันนี้ก็เป็นนอกนอกรอบบอกไปนะคะคือตามไพ่นะคะก็จะเป็นหนักไปทางพระโพธิสัตว์หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ก็จะมาให้โชคกับท่านได้นะคะอันนี้หมายถึงทางด้านที่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับทางโลกนะคะ ส่วนทางโลกเนี่ยก็ท่านก็จะเอ่อมีคนช่วยเหลือนะคะมีคนจะมาบอกว่าเออเราบอกลู่ทางอาชีพต่างๆการเรียนการศึกษานะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ เมื่อมีโชคลาภแล้วนะคะโชคลาภทางด้าน เอ่ออาจจะเป็นโชคลาภทางการเสี่ยงโชคหรือว่าโชคลาภที่ว่าเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาการงานการเลื่อนตำแหน่งนะคะค่าใช้จ่ายของเรานะคะจะก็จะหมดไปกับทางด้านการเรียนเหมือนกันนะคะ จะมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นอาชีพใหม่ๆนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้บางคนก็อาจจะได้ออกไปติดต่อคนรู้จักคนมากขึ้นนะคะทั้งผ่าน โซเชียลหรือว่าออกไปพบจริงๆนะคะ แล้วก็ระวังเกี่ยวกับทางด้านแบบการใช้อารมณ์นะคะหรือว่ามัน มีไพ่ราหูก็คือไพ่ดีวิลนะคะท่านก็อาจจะทำงานหนักนะคะหรือว่ามีเหตุจำเป็นที่จะต้อง เอ่อ โฟกัสไปในเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากจนเกินไปนะคะไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรกหรืองานของท่านเองซึ่งอาจจะทำให้ท่านเนี่ย หงุดหงิดแล้วก็มีการใช้อารมณ์มากขึ้นนะคะแล้วก็ระวังนะคะที่จะแบบตัดสินใจอะไรแบบว่า ผิดพลาดก็คือผิดพลาดก็คือว่าเออข้อมูลอาจจะน้อยหรือว่า เห็นผิดเป็นถูกนะคะชะล่าใจก็เป็นไปได้นะคะก็ต้องระวังตรงนี้ด้วย ด้านความรักนะคะความรักก็เดือนนี้ก็จะมีคนมาชอบนะคะแต่ว่าก็ให้ดูๆไปก่อนนะคะก็มีคนมาชอบแล้วก็มี เหมือนกับว่าจะมีปัญหานะคะได้อืมเกี่ยวกับคนต่างชาติต่างภาษาอะไรพวกนี้นะคะก็ให้ค่อยๆดูไปนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจไปนะคะเพราะว่าอาจมีโอกาสที่เราอาจจะไปชอบคนที่ว่าไม่ไม่ไม่โสดหรือว่าคนที่ว่า เอ่อมาหลอกเราไม่จริงใจกับเรานะคะให้ผ่านเดือนธันวาคมไปก่อนนะคะสำหรับบางคนนะคะก็มีโอกาสที่จะได้มีคู่นะคะมีคู่ที่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะเราก็ไปอยู่ด้วยกัน โอเคนะคะตกลงปรงใจที่จะไปอยู่ด้วยกันนะคะไพ่นักบวชที่กลับหัวก็หมายถึงว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันไม่ได้แบบ ตรงไปตรงมาหรือว่าไม่ได้ผ่านศาสนานะคะคือไม่ได้ผิดไม่ได้ถูกอะไรนะคะคือเหมือนกับว่ามีการแบบ อย่างเช่นการที่อยู่ด้วยกันนะคะโดยที่ยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้บอกกับผู้ปกครองอันนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็มีบางบางคู่ที่แต่งงานกันแล้วหรืออย่างไรก็มีที่ต้องการมีบุตรนะคะก็มีโอกาสที่จะมีบุตรนะคะ นอกจากภาระความรับผิดชอบเอ่อที่เรามีมากขึ้นที่เราจะเหน็ดเหนื่อยนะคะ ในเดือนนี้สำหรับบางคนก็จะต้องห่างบ้านนะคะไกลบ้านต้องเดินทางจากบ้านนะคะ ไม่ค่อยได้อยู่บ้านหรือว่ากลับบ้านดึกๆดื่นๆนะคะ บางคนก็อาจจะห่างจากคู่ครองหรือว่าต้องมีการ ตัดขาดเลิกลากันไปก็คือเราอาจจะมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆนะคะ ทางด้านสุขภาพนะคะก็ให้ระวังสุขภาพ ญาติผู้ใหญ่นะคะญาติผู้ใหญ่อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยคือเดือนนี้ก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้ไปโรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าอาจจะตรวจสุขภาพบางคนก็เจ็บไข้ได้ป่วยจริงๆอาจจะเป็นแฟนเราหรือว่า คุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ คือหมายถึงผู้สูงอายุผู้ที่มีอาวุโสกับเรานะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกธุรกิจบันเทิงพวกหุ้นหรือว่า เหมือนกับซิกแซกหรืออะไรพวกนี้นะคะสถานบันเทิงเนี่ยมีโอกาสที่จะได้โชคลาภนะคะ แล้วก็ ก็ระวังสุขภาพนะคะอย่านอนดึกนะคะ แล้วก็อย่าอย่าหมกมุ่นกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากจนเกินไปไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรกหรือว่า เอ่องานประจำหรือว่าการเรียนการศึกษาจะทำให้เรา สุขภาพเสียไปด้วยนะคะโอเคสรุปนะคะสรุปก็คือว่าในเดือนนี้ไพ่สรุปก็คือเป็นไพ่ที่ดีนะคะท่านอาจจะมีโชคลาภจากสิ่งที่ว่าไม่ได้เดินทางตรงไปทางอ้อมๆอะไรพวกนี้ก็มีโชคลาภนะคะมีคนมาช่วยเหลือนะคะก็เป็นไปได้นะคะที่เหน็ดเหนื่อยก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางแล้วก็การเรียนการศึกษานะคะ เอ่อแล้วก็รวมถึง ทางศาสนาด้วยนะคะอาจจะมีโอกาสที่จะได้ไปวัด หรือว่าไปเอ่อไปทำอะไรให้มันดีขึ้นกับตัวเราทางด้านศีลภาวนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พัฒนาจิตใจนะคะยกระดับจิตใจให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะมีโอกาสที่จะทำตรงนี้นะคะ แล้วก็สำหรับเรื่องความรักนะคะก็อาจจะให้ดูไปก่อนนะคะรวมถึงที่ไม่ใช่ความรักอาจจะเป็นเพศตรงกันข้ามหรือว่าคนต่างชาติต่างชาติต่างภาษานี้ก็ ให้ระวังนะคะให้ระวังนะคะอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการถูกหลอกนะคะ ก็ อืมตามนี้นะคะ โอเคก็มีอะไรที่ มันไม่ตรงหรือว่าสงสัยหรือว่าเออเรามีไอเดียอะไรที่ถ่ายไปใกล้เคียงก็ เออเม้นมาบอกกันด้วยนะคะเพื่อเป็นเออเป็นวิทยาทานกับ กับเราด้วยเพราะว่าเราก็เออดูไพ่มานะคะถ้าเกิดว่าคนที่ฟังไปแล้วเออมันไม่ตรงหรือมันตรงยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังก็จะน้อมรับไว้ในทุกทุกเรื่องเลยนะคะขอบคุณมากค่ะแล้วก็ขอให้ทุกคน มีความสุขนะคะช่วง ธันวาคมที่ก็สิ้นปีทุกคนก็จะมีความสุขนะคะแล้วก็ได้รับโชคลาภนะคะโชคลาภที่จะมาหาท่านนะคะทุกๆท่านนะคะขอให้เป็นจริง ขอให้เป็นจริงทุกๆคนเลยนะคะ สิ่งที่ดีก็ขอให้เป็นจริงนะคะสิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้มีทางแก้ไขนะคะตามที่เราอธิษฐานก่อนที่จะเปิดไพ่ สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะโอเคสวัสดีค่ะทุกๆคน